ายๆจ้าอยู่
ขอบคุณหลายๆค่ะมาเว้าหยอกหัวกันเพราะแต่บ่ง่วงนอนเนาะเป็นกำลังใจให้กัน
อยู่ซ่องสาวบิวสาวปอบ้านหัวย่างนั่นล่ะว่าซั่นเด้แม่นบ่ไอ้คนป่าแม่นบ่
ในช่องคนวิวแต่บ่กดติดตามนี่เป็นมีช่องนี้ราคาประจำค่อย
อย่าลืมกลับมาหาเด้อเอ้ยปอง เอฟ ซี คนนี้ยังรอค่ะบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปไสยังอยู่คือเก่าเนาะ
ไปเฮ็ดงาน
<laughs> อยู่ไสคือเก่าเนาะเพราะว่าอยู่ในหน้า YouTube คือเก่าเนาะ
ตอนเช้าบ่ได้เบิ่งดอกโอ้ยบ่ได้บ่ได้ไลฟ์สดเช้าปานนั้นเด้ออาจสิเป็นช่วง สายๆหรือไม่ก็ช่วงบ่ายเนาะช่วงว่างเนาะหรือไม่อาจสิ
ช่วงช่วงอ้ายนอนตื่นพุ่นล่ะ <laughs>
อาจสิไลฟ์สดเฮ็ดขนมข้าวต้มก็ได้เนาะ
ขออนุโมทนาบุญนำเด้อและจ้างสมนาสาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุสาบุญรักษาเบิดสุขูสุคนเนาะทั้ง เอฟ ซี ทั้งเจ้าของครอบครัว
นักร้องร้องได้สี่เพลง
เจ้าของแล้วก็ครอบครัวทุกๆคนเนาะ ให้บุญรักษาเด้อ
ฝนตกไหลบ่ ทางนี้ก็ฝนตกคือกันเด้อ
ตกแต่ว่าคนบ่หนี สาธุย้อนหลังเนาะสาธุย้อนหลังบ่เป็นหยังเนาะมือใดก็บุญคือเก่าเนาะเฮ็ดบุญนำกันยกมือสาธุก็ถือว่าบุญแล้วเนาะโมทนานำกันเนาะ สาธุสาธุนำกันเนาะหลายคนมื้อนี้ก็ไปหาทำบุญทำทานเนาะ นิดๆหน่อยๆหัวมาสาซอยกันเนาะวัดบ้าน เฮามันก็สิได้รุ่งเรือง
มีหลายกลุ่มเลยเนาะ
แต่ว่าบ้านรับจังรวมได้ประมาณ
มื้อนี้นะ
เจ็ดหมื่น กว่าบาทรวมทุกต้นเนาะหลายต้นอยู่เพราะว่า สิเฮ็ดไอ้ ประมาณเครือญาติกันไกลๆเนาะเฮือนติดกันเนาะพี่น้องเฮือนติดกันสี่ห้าหลังเนาะ แล้วก็ไปแห่อ้อมบ้านก็ได้มาสมทบกันเนาะสมทบกันเป็นกลุ่มเล็กๆๆๆหลายๆเล็กๆเนาะก็มาร่วมกันก็ได้หลายหมื่นอยู่ ก็เอาไว้ไปบูรณะวัดเนาะแล้วก็จัด เตรียมงานบุญกฐินในปลายเดือนนี้เนาะ นักร้องร้องได้สี่เพลงฝนตกฝนตกไหล <laughs> ดีใจน้ำเด้อฝนตกย่ายมาตกแต่น้ำรับจังหลายรับจังบ่ไหวดี รับจังขายของมื้อเช้าก็มืดครึ้มมาเนาะตกไปบาทหนึ่ง ตกไปรอบนึงแล้วตกมาตอนค่ำๆก็ตกบ่ายมันอันบ่อยู่แล้วเนาะ
บ่ายๆนะตกแห้ง
อืม สิบโมงพุ่นละตื่นว่าซั่นตื่นตื่นซ้ำรับจ้างไปเฮ็ดงานตะกี้ตะกี้รับจ้างไปสิบโมงซุมื้อซุมื้อไปเฮ็ดงาน เอ้ย
อะไร
พี่ผม ไปไปสงัดเลยน้ำจอด
อืม
ฮอดละโอ้ ไอเอกเราแลน
ฮอดหลัง เตรียมแล่นเลยไอ้เอกบัดนี้
ฮอดแล้วเราว่าเราแลนไปเราเตรียมแลนไปแล้วรอบหนึ่งนึง ฮอดแล้วเราวะ
ฮอดแล้วส่งไอ้เอกฮอดห้องแล้วเฮาก็ไปนอนพี่น้องบ้านนี้เนาะไอ้เอกฮอดห้องแล้วเนาะ
เนี่ยกีตาเด็กนะสาธุมาติดเลย
อืม ไปนอนนะทุกคน นอนหลับฝันดีกันทุกคนทุกคนเด้อ บ๊ายบายเด้อไอเอก ส่งฮอดห้องเลยสิลงหาดเลยเด้บัดนี้เนาะ
ฝนก็ตก ไปตกทั้งพุ่นแน่เอกอย่ามาตกศรีสะเกษหลาย
ฝนตกก็เฝ้าแล่นเฝ้าแล่นมันสิเป็นหวัดเนาะ
เราจังตกสาวตกแรงอยู่
สวัสดีเด้อทีมงานหมากแตกแล้วก็ทุกทุกๆคนครับไอ้วุฒิว่า สวัสดีเด้อไอ้วุฒิเด้อทีมงานหมากแตกมาบ่ครบดอกไอ้วุฒิมื้อนี้ค่ะได้ปัญญาผู้หนึ่งเนาะจักไปทางใด มื้อนี้ไปเลาะหน้าหาดทางใดบู
ฝันดีครับทุกคนฝันดีค่ะไอ้ตัด
เมื่อยบ่แลน <laughs> ไอ้ไพศาลเมื่อยบ่แลนนะ บ้านข่อยบ่มีหม่องทำบุญหลวงพ่อบ่มีบิณฑบาตบ่คือทางบ้านเฮาเด้อโอ้แม่นบ่
โมบุญน้ำกันเด้อสาธุโมทนาบุญยกมือสาธุสาธุน้ำกันเนาะรวมบุญน้ำกันเนาะแผ่เพิ่นหนึ่งให้แผ่ฮอด
แม่นบ่ไอ้ สาธุนำกันเด้อมื้อเนาะ
เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะครอบครัว เอฟซีแล้วก็ทุกๆคนเนาะ
ขอให้ได้บุญนำกันเนาะ
รับบุญน้ำกันเนาะบ่ว่าไผเฮ็ดบุญเฮาสาธุเอาน้ำกันเนาะพี่น้อง ก็เป็นเรื่องดีๆเนาะแผ่แผ่แผ่บุญน้ำกัน
สาธุนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับฝันดีนะทุกคนราตรีสวัสดิ์ไปเร็วเด้อบ๊ายบาย
ฝนตกสั่ง
บ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
โชคดีมีความสุขนะทุกคน
กินฮอดเบิดสุขูสุคนมื้อนี้เอาเอาบุญมาฝากนำกันเนาะ